ข่าวที่สองนี่นะฮะก็เป็นข่าวเกี่ยวกับหนี้ครัวเรือนนะฮะบอกว่าหนี้ครัวเรือนลดลงสองไตรมาสทำไมมองไปข้างหน้าอย่างน่ากังวลอ่านะ ก็ข่าวนี้เอามาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้กันเลยดีกว่านะครับก็เป็นสำนักวิจัยของธนาคารไทยพาณิชย์เขานะครับเป็นศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ นะตัวย่อเขา อี ไอ ซี นะครับ Economic Intelligence Center นะฮะ อี ไอ ซี เนี่ยเขาบอกว่าหนี้ครัวเรือนไทยเนี่ยต่อ จี ดี พี ณครึ่งปีแรกของปีนี้ลดลงมาอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะลดลงสองไตรมาสต่อเนื่องนะครับคือมันน่าจะดีลดลงมา แปดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาสองไตรมาสต่อเนื่องนะครับซึ่งจริงๆมันก็ควรจะดีจะกังวลทำไม <laughs> นะแต่อย่างที่ผมบอกว่า คือผมก็ไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ระดับ รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพอะไรนะ คือ เออ หนี้ครัวเรือนเนี่ยผมว่ามันไม่ได้เพิ่มจำนวนหนี้มันไม่ได้เพิ่มขึ้นเป็นนัยสำคัญอะไรเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันกู้กันไม่ได้อยู่แล้ว คนเป็นหนี้มันเยอะไปกู้เงินแบงก์มันแบงก์มันไม่ให้กู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นหนี้ครัวเรือนมันไม่เพิ่มหรอกยกตัวอย่างอย่างนี้นะเขามีคนบอกว่าเฮ้ยคุณมีหนี้หนี้ครัวเรือนเนี่ยเขาเทียบ ภาระหนี้กับ จี ดี พี ใช่ไหมเอาผมยกตัวอย่างคุณเห็นภาพอย่างนี้นะหนี้ครัวเรือนสมมุติว่าคุณเนี่ยเป็นครอบครัวหนึ่งครอบครัวเนี่ยครอบครัวเนี้ยมีภาระหนี้ที่ต้องจ่าย อ่าเดือนละ สองหมื่น บาทเดือนละ สองหมื่น บาทนะครับทีนี้พอมันมีโควิดมาเนี่ยเขาบอกว่าหนี้ครัวเรือนเมื่อเทียบกับรายได้นะ รายได้คุณเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยทุกครั้งคุณพ่อคุณแม่มีรายได้รวมกันเดือนละแสนแต่คุณพ่อคุณแม่คุณเนี่ยมีภาระหนี้เดือนละ สองหมื่น นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนโควิดเนี่ยเท่ากับว่าภาระหนี้ของครอบครัวคุณเนี่ยเท่ากับ สองหมื่น หารด้วยแสนถูกไหม สองหมื่น หารด้วยแสนก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกปะ อ่ะทีนี้พอเอ่อพอครอบครัวเราประสบปัญหาโควิด จากรายได้เดือนละแสนก็ลดลงลดลงเหลือ แปดหมื่น อ่า พอรายได้ลดลงเหลือ แปดหมื่น แต่ภาระหนี้ก็เท่าเดิมคือเดือนละ สองหมื่น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อหนี้ต่อ จี ดี พี นะมันก็จะเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แค่นั้นเองก็รายได้มันเพิ่มไอ้รายได้มันลดแต่หนี้มันไม่ได้เพิ่มหรอกแต่รายได้มันลดตัวหารมันลดลงมันก็เลยทำให้หนี้ครัวเรือนมันเพิ่ม นะเหมือนกันแหละครับ จี ดี พี มันลดมันติดลบด้วยซ้ำ มันก็เลยทำให้หนี้ครัวเรือนมันเพิ่ม แต่พอ จี ดี พี มันเริ่มที่จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตัวหารมันเยอะขึ้นยกตัวอย่างเอาพอจาก สองหมื่น ก่อนโควิดมามีรายได้แสนหนึ่งพอหลังโควิดมาหนี้ก็ สองหมื่น เท่าเดิมแต่มีรายได้เหลือ แปดหมื่น อ่ะพอโควิดเริ่มจางหายคุณพ่อคุณแม่เริ่มกลับมามีรายได้เหมือนเดิมแล้วคือแสนหนึ่งเหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหนี้มันก็ลดแค่นั้นเอง นี่คือคิดง่ายๆนะ ตามหลักการของเศรษฐศาสตร์ นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลสันติภาพอย่างผม นะครับ ก็มีคิดกันง่ายๆแค่นั้นเองนะนี่คือ ผมอธิบายแบบง่ายๆแบบนี้ให้ฟังเข้าใจนะครับแต่ว่า อี ไอ ซี เนี่ยศูนย์วิจัยของไทยพาณิชย์เขาบอกว่าเฮ้ยเขา เอ๊ะถึงแม้ว่าหนี้ครัวเรือนจะลดลงสองไตรมาสนี้แต่ว่า ดูแล้วครัวเรือนไทยมันยังเปราะบางอยู่นะแล้วก็ รายได้มันโตไม่ทันรายจ่ายนะมันทำให้ปัญหาหนี้ครัวเรือนใน ไทยอาจจะมีหลังวิกฤตอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเออนะ ก็คือสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าการขยายตัวต่ำกว่าค่าเฉลี่ยก่อนเกิดโควิดนะและเพิ่มช้าสุดในรอบสิบแปดปี นะจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้สัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อไทยของของไทยต่อ จี ดี พี ลดลงเนื่องต่อเนื่องอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังเป็นผลจาก nomin อะไร nominal จี ดี พี นะ ที่ดีขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังผ่อนคลายนโยบายควบคุมโรคและเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว นะก็นั่นแหละว่า จี ดี พี มันดีขึ้นนะนี่คือ หนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี มันก็ลดลงนะครับแต่เขาบอกว่าแต่หากพิจารณาการขยายตัวสินเชื่อครัวเรือนในระบบธนาคารพาณิชย์ในไตรมาสสองพบว่าชะลอลงเกือบทุกหมวดนะเห็นปะการกู้เงินมันชะลอตัวลงอยู่แล้วคือ หนี้ครัวเรือนมันไม่ได้ขยายตัวจากคนไทยไปกู้เงินเยอะขึ้น ไม่ใช่ถามในตอนนี้ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย มองหน้าก็รู้ใจ นะไปกู้เงินได้กันไหมตอนนี้ นะ มีคนกู้เงินกันได้ไหมตอนนี้ กู้แทบจะไม่ได้แล้วธนาคารมันเข้มงวด นะ เขาบอกว่าไตรมาสสองไตรมาสไตรมาสสองเนี่ยไตรมาสสองของปีเนี้ย พบว่าสินเชื่อทุกตัวชะลอลงหมดเลยนะครับโดยเฉพาะสินเชื่อที่อยู่อาศัยสินเชื่อบ้านเนี่ย นะ แต่สินเชื่อบุคคลก็ยังชะลออยู่นะก็ยังชะลอเหมือนกันแต่ก็ยังมีการขยายตัวแบบชะลอนะนึกภาพออกไหมขยายตัวแบบชะลอนะครับ ส่วนหนึ่งสะท้อนถึงแนวโน้มการกู้ยืมเพื่อใช้ทดแทนการขาดสภาพคล่อง นะในภาวะรายได้ฟื้นตัวไม่ทันรายจ่ายนะ ส่วนสินเชื่อบัตรเครดิตเนี่ยขยายตัวเร่งขึ้น อ่านะ อันนั้นอาจจะเกิดจากการที่ ไม่รู้ว่าจะอนุมัติวงเงินเพิ่มใหม่หรือเปล่าหรือว่าใช้เต็มวงเงินมากขึ้นแต่ละคนอาจจะบางคนอาจใช้ไม่เต็มวงเงินแต่ มีโควิดมาหลายปีแล้วมันก็เลยเต็มวงเงินบัตรหรือเปล่าอ่านะคือ สินเชื่อบ้านลดลง สินเชื่อเอ่อส่วนบุคคลลดลง สินเชื่อบัตรเครดิตเพิ่มขึ้นอ่านะครับนี่คือหนี้ครัวเรือนนะครับ ขณะที่รายได้เนี่ยมันฟื้นช้ากว่ารายจ่ายนะ อันนี้จะเป็นปัจจัยกดดันปัญหาหนี้ครัวเรือนไทยในระยะถัดไปโดยผลสำรวจของ อี ไอ ซี เนี่ยเขาบอกว่านะครับในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่าครองชีพคนไทยสูงขึ้นต่อเนื่อง สวนทางกับรายได้ผู้บริโภคส่วนใหญ่ที่ยังไม่เพิ่มยังไม่เพิ่มขึ้นสองในช่วงหกเดือนข้างหน้าผู้บริโภคสี่สิบแปดโทษที สี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คาดว่ารายได้จะโตไม่ทันรายจ่าย ส่งผลให้ต้องเผชิญปัญหาสามด้านได้แก่ ปัญหารายได้ไม่พอรายจ่ายปัญหาเงินออมลดลงและปัญหาการชำระหนี้ ทำให้ครัวเรือนเหล่านี้มีสภาพคล่องรองรับค่อนข้างน้อย และมีความเสี่ยงที่จะก่อหนี้เพิ่มขึ้นในอนาคตจะก่อได้ยังไงผมไม่เข้าใจ จะไปก่อยังไงเครดิตบูโรแม่งก็เต็มแป๊กอยู่แล้วจะไปก่อยังไงแบงก์ไหนจะให้กู้อ่ะ อี ไอ ซี เขายังประเมินต่อว่า สัดส่วนหนี้ครัวเรือนไทยต่อ จี ดี พี จะปรับลดลง นะต่อเนื่องมาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบหกถึงแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อสิ้นปีปีนี้นะครับสิ้นสุดปีนี้ นะครับเพราะว่ามีการเติบโตของ nominal จี ดี พี นะเป็นซึ่งเป็นผลจากแนวโน้มเงินเฟ้อสูงเป็นหลักสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี จะมีแนวโน้มลดลงนะ จะไม่สะท้อนปัญหายอดคงค้างหนี้ครัวเรือนในภาพรวมที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเอ้ยอ่าละแม่งงงชิบเป่งเลย <laughs> เอาเป็นว่าดูแล้วแนวโน้มหนี้ครัวเรือนมันจะลดลงเหลือ แปดสิบหกถึงแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมา อี ไอ ซี บอกว่ายังมองว่ามาตรการแก้ไขหนี้ครัวเรือนยังอย่างยั่งยืนยังเป็นเรื่องท้าทายโดยหนี้ครัวเรือนเป็นปัญหาอย่างรากลึกในเศรษฐกิจไทยยาวนานและเป็นความท้าทายสำหรับภาครัฐที่จะแก้ปัญหานี้แบบยั่งยืนนะครับ ซึ่งจะเป็นต้องร่วมมือกันทั้งภาครัฐสถาบันการเงินรวมถึงครัวเรือนนะมุ่ง จัดการปัญหาหนี้ครัวเรือนทั้งระบบนะตั้งแต่ก่อนเป็นหนี้จนถึงการชำระหนี้ค้างโดยยึดหลักลดก่อชะลอจ่าย ไม่ <laughs> ใช่สิ ลดก่อหนี้ ชะลอรายจ่าย สร้างรายได้อย่างยั่งยืน นะครับแล้วก็นโยบายกลางๆก็คือระยะกลางนี่จะมุ่งให้ คนมีวินัยในการออมเงินและสร้างความรู้ทางการเงิน เพื่อลดการก่อหนี้เกินตัวในอนาคต นะก็บอกแล้วว่าให้เอาช่องนี้ไปประชาสัมพันธ์เยอะๆ <laughs> เพื่อจะหาความรู้ทางการเงินให้กับคนน่ะเออมาเอาผมไปบ้างก็ได้เอาผมไปใช้ใช้งานผมบ้างก็ได้แบงก์ชาติกระทรวงการคลัง <laughs> ใช้งานผมบ้างก็ได้ผมอยากดัง <laughs> นะเออนะครับอ้าวจบแล้ววันนี้นะฮะก็นี่คือข่าวที่สองที่ผมเอามาเตรียมกันไว้นะฮะ